ระเบิดแล้ว ศึกมวยไทยสัญจรการกุศล วันศุกร์ที่ 23 ธันวาคม 2565 ณ สนามฟุตซอลเทศบาลตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี จัดโดย กต.ตร.สถานีตำรวจภูธรบ้านผือ ประกบคู่โดย แดง ศรนารายณ์ คมแฝก ศิษย์ดุสิต คู่แรกในศึกมวยไทยสัญจรการกุศล โคกเฮงจิ๋ว ศิษย์นายกไกรลาศ จังหวัดอุดรธานี พบกับซำเหมา เพชรประกายจันทร์ มวยจังหวัดบุรีรัมย์ คู่นี้น้ำหนัก 30 กิโลกรัม คู่สอง เพชรกลัด ศิษย์นายกไกรลาศ มวยจังหวัดหนองคาย พบกับจอมพิชิต ส.มนพิชิต มวยจังหวัดบุรีรัมย์ คู่นี้น้ำหนัก 50 กิโลกรัม พิเศษสุด มวยหญิงคู่พิเศษ น้องมาย เพชรประกายจันทร์ มวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ พบกับน้องมิ้น ศิษย์นายกทรงเกียรติ มวยจังหวัดกาฬสินธุ์ น้ำหนักคู่นี้ 52 กิโลกรัม มันแน่นอน คู่ที่สี่ สิงห์หนุ่ม ส.สิรินทา มวยจังหวัดหนองคาย พบกับปานดำ ศิษย์นายกไกรลาศ มวยจังหวัดอุดรธานี คู่นี้น้ำหนัก 62 กิโลกรัม คู่ที่ห้า โล่เพชรวุฒิ เมืองเลย มวยจากหนองบัวลำภู พบกับป่าตองเล็ก ศิษย์นายกไกรลาศ มวยจังหวัดหนองคาย น้ำหนัก 56 กิโลกรัม มวยคู่ที่หก เพชรมงคล ส.มงคลการช่าง มวยจากสกลนคร พบกับเพชรมรกต ส.พวงทอง มวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ น้ำหนัก 49 กิโลกรัม มวยคู่ที่เจ็ด เก่งลบ ฟุกมะหมี่เกี๊ยว มวยจากกาฬสินธุ์ พบกับเพชรแดนใต้ลูกวังหลวง มวย สปป.ลาว คู่นี้น้ำหนัก 47 กิโลกรัม คู่ค้ำ มวยคู่ที่แปด ลูฟี่ แจ็คกี้ยิม มวยจากนครพนม พบกับเพชรสิริโชค เพชรประกายจันทร์ มวยจากบุรีรัมย์ คู่นี้น้ำหนัก 56 กิโลกรัม คู่ที่ 9 มวยคู่รอง นาวี ออินอิเล็กทริก มวยจากบุรีรัมย์ พบกับสายสัมพันธ์ตอศิลาพล มวยจากบึงกาฬ คู่นี้น้ำหนัก 52 กิโลกรัม คู่เอกในรายการศึกมวยไทยสัญจรการกุศล สิงห์สอสิรินทา มวยจากหนองคาย ปะทะกับแลมโบ้สิทธิ์ต๊อกอากาศ มวยจากบึงกาฬ มาโคจรพบกันน้ำหนัก 60 กิโลกรัม อย่าลืมอย่าพลาดโอกาสนี้ มวยดีมวยดังต้องศึกมวยสัญจรการกุศล วันศุกร์ที่ 23 ธันวาคม 2565 ณ สนามฟุตซอลเทศบาลตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี จัดโดย กต.ตร.สถานีตำรวจภูธรบ้านผือ ประกบคู่มวยโดย แดง สอนนารายณ์ คมแฝก สิทธิ์ดุสิต มันแน่นอน อย่าลืมอย่าพลาดโอกาสนี้นะครับ